ที่เทคโนโลยีก้าวไกล เด็กไทยก้าวให้ทัน ยุวบรรณารักษ์สร้างสรรค์ ให้รักการอ่าน เพื่อพัฒนาการเรียนรู้ สู่ไทยแลนด์ สี่จุดศูนย์ มาร่วมเพาะเมล็ดพันธุ์ทางปัญญา จุดประกายจินตนาการที่กว้างไกลด้วยการอ่าน
Good morning, ladies and gentlemen.
จุงกาแม่เอ่ยปางปะออนขับคณะคณีย
สวัสดีค่ะ ดิฉันเด็กหญิงธนรินทร์เนินทอง
สวัสดีครับกับผมเด็กชายสิทธิสันเชลมอ้อม
สวัสดีค่ะ ดิฉันเด็กหญิงกัญญาณันท์ม่วงศรี
พวกเรายุวบรรณารักษ์โรงเรียนหมื่นศรีประชาสรรค์สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุรินทร์เขตหนึ่ง
การอ่านเป็นพื้นฐานสำคัญของการเรียนรู้ในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด เป็นการพัฒนาศักยภาพของคนขั้นพื้นฐาน ต่อการขับเคลื่อนประเทศไทยให้เข้าสู่ยุคไทยแลนด์ สี่จุดศูนย์ มุ่งเน้นให้เยาวชนรักการอ่าน รู้จักคิด วิเคราะห์ มากกว่าการท่องจำ ผลิตและเผยแพร่สารสนเทศ เชิงสร้างสรรค์มีทักษะพื้นชีวิตที่จำเป็นและคุณภาพที่ดีในอนาคต
ความมุ่งมั่นตั้งใจที่จะส่งเสริมให้เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ มีนิสัยรักการอ่าน พวกเรายุวบรรณารักษ์ได้จัดกิจกรรมที่สนุกสนานและได้ความรู้ผ่านกิจกรรม สแกนปุ๊บ สนุกปั๊บ กิจกรรมสนุกเล่าชาวหมื่นศรี กิจกรรมติ๊กตอกติ๊กตอกรีวิวหนังสือน่าอ่าน กิจกรรมตะกร้าปันความรู้สู่ปัญญา กิจกรรมสอยดาว ถามปุ๊บตอบปั๊บ ถามปั๊บปั๊บตอบได้เลย โดยวันนี้เรามี สาม กิจกรรมมานำเสนอไปดูกันเลยครับ
กิจกรรมสแกนปุ๊บสนุกปั๊บ โดยทางห้องสมุดของเราจะจัดทำนิทานสนุกๆ ในรูปแบบของ คิว อาร์ Code วางประจำจุดต่างๆ และติดในป้ายนิเทศ รวมทั้งในบริเวณต่างๆ ของโรงเรียน เพื่อให้นักเรียนที่สนใจสามารถอ่านนิทานสนุกๆ จาก คิว อาร์ Code ได้ทุกที่ทุกเวลา เพียงแค่ใช้โทรศัพท์มือถือและอินเทอร์เน็ตเท่านั้น นับเป็นการใช้เทคโนโลยีในการเข้าถึงสารสนเทศ ได้อย่างรวดเร็วและง่ายสุดๆ ไปเลยค่ะ
กิจกรรมที่สองกันเลยนะคะ กิจกรรมนี้มีชื่อว่ากิจกรรมสนุกเล่าชาวหมื่นศรี กิจกรรมนี้จะจัดในคาบโฮมรูมทุกๆวันอังคาร โดยคุณครูประจำชั้นในแต่ละห้องเรียนจะส่งตัวแทนมาเล่านิทานข่าวหรือเกร็ดความรู้ต่างๆ ที่ห้องสมุดจะเป็นการเล่าผ่านการถ่ายทอดสดเพจเพจเพจเฟซบุ๊กที่ห้องสมุดโรงเรียน ซึ่งในท้ายรายการจะมีคำถามให้ร่วมตอบผ่านการถ่ายทอดสด ใครตอบคำถามถูกเป็นคนแรกจะเป็นผู้ได้รับรางวัลจากทางห้องสมุดไปค่ะ มาอ่านหนังสือไปพร้อมกันนะ แล้วคุณจะได้เห็นว่าดีทุกครั้งที่อ่านปัญญาจึงดี เพิ่มเติมชีวิตให้โลกก้าวไกล ถ้าคุณได้อ่านหนังสือสักครั้งคุณจะได้รู้พลังเพิ่มเติมไม่ได้ และจะอ่านอย่างไร อยากรู้ใช่ไหม งั้นมาอ่านหนังสือกัน
และกิจกรรมสุดท้ายกิจกรรม ติ๊กตอก ติ๊กตอก รีวิวหนังสือน่าอ่าน โดยทางห้องสมุดจะให้นักเรียนถ่ายคลิปวิดีโอรีวิวหนังสือในแอปพลิเคชัน TikTok หรือแอปพลิเคชันอื่น ๆ นำส่งเข้าประกวด ห้องสมุดจะทำการตัดสินโดยการโพสต์คลิปวิดีโอลงเพจ Facebook ห้องสมุดโรงเรียน คลิปวิดีโอใดมีผู้กดไลค์ กดหัวใจ หรือกดแชร์ มากที่สุดจะเป็นผู้ชนะและได้รับรางวัลน่ารักน่ารักจากทางห้องสมุดไปเลยค่ะ
คือการส่งเสริมการอ่านของพวกเรา
นอกจากจะเป็นกิจกรรมที่ได้รับความรู้ ความสนุกสนาน และแสดงถึงความกล้าแสดงออกแล้ว ยังเป็นกิจกรรมที่ส่งเสริมการใช้เทคโนโลยีอีกด้วยนะครับ
เพราะพวกเราเป็นบรรณารักษ์ยุคใหม่ ประยุกต์ใช้เทคโนโลยี การแสวงหาความรู้ เป็นการพัฒนาการศึกษาที่ก้าวไกลและยั่งยืน ขอบคุณค่ะ แล้วพบกันใหม่นะคะ บ๊ายบาย